สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องหมอนทองเช่นเดิมนะคะ วันนี้หมอนทองมีเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะคะ มาฝากกับทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้หมอนทองขอเสนอแพ็กเกจของเครือข่าย AIS นะคะ มาฝากให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่านี้มีแพ็กเกจอะไรบ้างนะคะสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของ AIS นะคะ เดือนมกราคม 2564 นะคะสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซิมเติมเงินเท่านั้นนะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะคะ Wi-Fi ฟรีนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 เมกนะคะ เน็ตไม่ลดสปีดนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย Wi-Fi ฟรีนะคะ ระยะเวลาการโทรฟรีนานครั้งละ 15 นาทีนะคะ ราคาที่บอก 359 บาทต่อเดือนนี้รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9109 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ต่อไปแพ็กเกจที่ 2 นะคะ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 4 เมกนะคะ เน็ตไม่ลดสปีดนะคะ ไม่จำกัด เน็ตไม่อั้น โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเหมือนกันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง นานครั้งละ 15 นาที แล้วก็ได้ Wi-Fi ฟรีของ AIS ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่เดือนละ 259 บาทนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9108 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะคะ ต่อไปแพ็กเกจที่ 3 นะคะ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 เมกค่ะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะคะ ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนาน 24 ชั่วโมง แล้วก็ครั้งละ 15 นาทีนะคะ ได้ Wi-Fi ฟรีนะคะ ราคาก็อยู่ที่ 209 บาทนะคะ รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนรหัสก็คือ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9107 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะสำหรับซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ลงทะเบียนใหม่เท่านั้นนะคะ แล้วก็สมัครได้ภายใน 7 วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ แล้วก็จะมีการต่ออายุให้อัตโนมัตินาน 6 เดือนนะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ